เออ เออสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับศูนย์ <laughs> วันนี้ก็มาพบกับศูนย์หนึ่ง ชาแนลเหมือนเดิมผม ชาแนลเกมผม เป็นไร มาเริ่มเลยอะเนื่องจากมี น่าจะมีไอ้เจ้า เนื่องจากมีคลิปหนึ่งนะผมที่ มีคนหนึ่งน้องนะครับเขามาโขผมเอ้ยไอ้เซฟ ที่
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
โอเคครับผม ที่มาขอให้อ่ะผมเนี่ยทำ คลิปสอนให้หน่อย โอเคผมวันนี้ผมก็จะมาทำให้เองครับผม แต่ตอนนี้แบบไอ้ละละเอียดยิบเลยมา โอเค ใกล้ๆผมก็มีแบบยาจก ของเต็มหรอ เต็ม เต็มหรอของ
ช่างมันเต็มก็เต็ม
โอเคผมขออนุญาตแป๊บนึงครับปิดเน็ตแป๊บนึงโฆษณารำคาญ ข้างๆเป็นยาจกเลยตรงจะเพิ่มถ้าสนใจนะ ใช่ไหมเต็ม เป็นใบ
เฮ้ยแต่
เลี้ยง โอเคผมมา ผมมาเริ่มแต่การเริ่มในชีวิตแล้วผม
คือเหมือนอันนี้จะหมดแล้วมั้ง
อะไร
เนี่ย ที่เก็บของเราอะ
ไหน
น่าจะไม่มีวันหมดนะ
น่าจะ
เล่นเกมครับเล่นแบงค์แคสเกมอยู่
ผมผมไม่พอดีเพื่อนผมเล่นเกมอยู่ครับอย่าสนใจมา แรกผมเราต้องแบบใส่ชื่อเนาะเออ แล้วเรียกมาต้องใส่ชื่อก่อนนะผม
ใช่แนะ
ใช้ เราไม่ได้มาใส่ชื่อเหรอเต็บ
ไม่ใช่มัวนะ
ไม่ใช่ครับเริ่มแรกครับใส่ชื่อของคุณนะมาครับ ผมชื่อง่ายฮะ
ใช่หรือมั่ว
ทั้งคู่ครับทุย เอ ไอ ครับผม เสร็จสิ้นนะผมอันนี้เป็นอันต่อให้สอง ต่อไปให้สองไปที่อาณาจักรผมแต่แล้วแต่คนเนาะโอเค ผมอ่ะชื่อ เพเยแคนนะ ตอนอันที่สามเนี่ยเป็นการเลือกความยากของเกมอืม อ่าฮะผมจะเลือกเป็นนะ ปานกลาง middle ใช่ไหม middle
เออ
middle middle ต่อไปแอปอันที่สี่ให้เลือกอาณาจักรที่เกิดนะโอเค อืมอาณาจักรที่เกิดนะผมจะขอไปเกิดที่ อ่ะตรงกลางนะ เออเทศนี้อืม ต่อไปฮะเป็นการที่เรียกว่าเลเวลนะมา เนี่ยแต่ผมแนะนำให้แบบ อัพแบบไล่เรียกนะเพราะมันแบบเท่าเทียมอะ คุณเซฟอะไรฮะ
เล้งทำอะไรในห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยผมไม่ได้ทำ เซฟ โอเคเริ่มแรกครับเราจะมีเออเนาะ
คันยุงตบยุงตบยุง
คันดีเนาะเริ่มแรกครับเราจะมีแค่นี้ตัวเปล่าก็ดาบหนึ่งเล่ม เงียบเลย
เงียบ
โอเคครับผม เริ่มแรกก็แล้วแต่คุณนะผมว่าคุณเนี่ย เออคุณเนี่ยจะเลือกไปสายไหนเออ ก็คือเนี่ยมีสองทางคือหนึ่งคือเราเนี่ยไปกินอาหารแล้วไปตีประเทศอื่นเขาใช่ไหม อ่า ไปได้อันที่สองคือ ไปขอผมขอเป็นแบบขุนนาง
เปิดไฟ
ขอเป็นขุนนางของประเทศนั้นผมอ่ะผมทำให้ดูนะอ่ะ
ไม่ใช่มึงขึ้นครับ
ไม่ใช่มันขึ้นนะ อันนี้คือเป็นทหารของประเทศนี้เรียบร้อยใช่ไหม
มั่วมั่วละ
อืม
โกหกประชาชนหมด
โอเคผม การเกณฑ์ทหารการเกณฑ์ทหารนะผมเอ้ยเจ๊อยู่เฉยเลย การเกณฑ์ทหารเกมนี้ง่ายๆครับ ไปที่เมืองครับเมืองไหนก็ได้ครับเกมหมดเลย แต่หมู่บ้านเกมได้นะผม
อืมใช่
ไม่ดี ไอ้เจ๊ไม่ดีเจ๊ไอ้เจ๊เล่นเกมไป โอเคครับ มึง ผมก็ไปเกมได้ผมอ่ะ ไอ้เจ๊เงียบ โอเคผมมา เซฟครับเงียบ โอเค แค่เพลงกรอบจากเนาะ
เอาเลยครับ
โอเคผมอะนี่การเป็นทหารเนาะอืม ตังค์ไม่พออะจน
ไม่ต้องเป็นใช่ไหม ไม่ต้องคุม
ไม่มี อืม
ไม่มี ไม่มีร่างแดง
แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคทุกผมจะมาไล่
ไขว่คว้า
การตั้งค่าแต่ละแต่ละอันเนาะ โอเคมา อันแรกครับแมป
ความสุขความสดใส
เงียบไปยังครับ
หาเงียบเงียบ
อันนี้ไอ้สองเป็น
เล่นเกมแล้วเล่นเกมแล้ว
map พวกเป็น map เป็น map โอเค ซึ่ง map ของเกมนี้เป็นแบบนี้ครับผม นี่เห็นไหม เห็นไหม ครับผมนี่ map ครับผม ส่วนนั้นในธงเนี่ยเป็นการที่แบบเลือกเราจะไปเราจะ mark เราจะ mark จุดไหนโอ้แป๊บนึงครับไอ้เจ้า เพลงแต่เพลงหนึ่ง
เราเอาแคสใหม่เลยดีกว่าแคสใหม่เลยง่ายกว่า
ของพรรษา โอเคผม แล้วได้แต่มีหลายทางเลือกผมมา ซึ่งมีคนเคยถามไอ้เจ้า มีคนเคยถามว่าเออ คุณครับทำยังไงแบบคุณเอาน้ำใจจากไหน โอเคผมก็อันนะอ่ะ เกลียดพูดแล้ว โอเคผม ทหารทหารเกมนี้ของแต่ละสีก็คือของแต่ละประเทศจะแตกต่างกันไปนะผม
ผมมั่ว ผมก็เรื่องของมึง
จริงนะทุยไม่ใช่ครับผม ซึ่งแต่ละประเทศก็มีความแตกต่างมีความแตกต่างไม่เหมือนกันนะผม อย่าง อย่างเนี่ย สีอย่างจีนเนี่ย สีออกอะไรฟ้าๆเนี่ย จะเป็นแบบพวกแบบตีแรงครับผม โรมันเนี่ยเนี่ยโรมันสีแบบชมพูชมพูเนี่ยเป็นพวกแบบ ถึกอึกถึกทนนะผม
โรมันนี่ชมพูเหรอ
ใช่ครับโรมัน
ไม่น่าไม่น่าชมพูเลย
โรมันชมพู แบบออกสีเลือดออกสีเหนือเนื้อเนื้อหมูอะ สีเหลืองออตโตมันนะอันนี้ย่อๆโอเคครับส่วนเอออะไรวะ ส่วนเงินเนี่ยส่วนเงินเนี่ยหาได้จากไหนอ่ะง่ายๆผมตีโจรหรือตี คนที่เป็นศัตรูเราไหนดูอ่ะโอเคผมเก็บเอ้ยไม่ ไม่ประเทศที่ผมอยู่ด้วยเป็นประเทศที่แบบมีศัตรูอยู่สามคนนะผมสามประเทศ โอเค นี่ขออธิบายแบบสั้นๆเนาะ รวบรัดครับผมรวบรัด
สั้น
โคตรสั้น ตีโจรแป๊บครับผม เรียบร้อยฮะ
ๆแคทไปไหนวะ พอเดี๋ยวพอพอพอ
โอเค
แคทไปแคทไป
ครับครับพี่ครับครับ โอเคครับผมมา ทั้งหมดประเทศเนี่ยมันปรับได้มาหลายแบบผม เดี๋ยวผมขอปรับอันนี้กันเนาะ
ใช่เหรอมั่ว
ทั้งคู่ครับไม่ใช่ฮะ ในการจัดแนวทหารแนะนำให้แบบแนวหน้ากระดานเนาะผมเพราะแบบ ทหารจะตายยากครับเป็นแบบแนวป้องกันด้วย โอเคคุณเลือกแล้ว
มันบั๊กว่ะมันยิงไม่โดน เอ้า
ฉลาด โอเคผม แนะนำครับต้องเริ่มใหม่ๆเนี่ยพยายามสู้กับพวกกองทัพใหญ่ๆนะ เพราะว่า เราเนี่ยยังแบบเรียกไง ใส่บ้านเดียวกากเนาะ เออ เปลืองกระสุนไม่ใช่เว้ย โอเคโอเค การรบเนี่ยต้องรบ รบแบบมีเกลียดใช่ไหมเซฟ
อืม
เกียรติไม่มีเนาะ
อืมก็ไม่ได้ติดเพื่อน
เขาไม่ได้หมาหมู่
อืม หมาหมู่นั่นแหละ
อืม คุยกับเพื่อนนะคุยกับเพื่อนนะ
ก็ไม่ได้ถาม
ไม่คุยเซฟ
อ๋อเขาไม่ใช่เพื่อนกันใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกันโอ้ ใครน้อยใจไปได้ ง่ายๆเหรอ ส่วนมีคนถามว่าขอน้ำใจไงครับเกมนี้มันเป็นเกมเนี่ย เออยังต้องพัฒนาหลายด้านเลยพวกเกมเนี้ย ค่าความสำคัญของแต่ละประเทศจะไม่มีนะผม จะเป็นแบบตามใจ เอ ไอ มากกว่า เพราะนั้นเนี่ยเออแบบ เคยอยากอยากได้ทหารเนี่ยคือหนึ่งไปเป็นมิตรเขาผม ไปเป็นมิตรอืม ไปเป็นมิตรหรือไปอะไรอะ ไปช่วยเป็นมิตรเขาเนี่ยเขาก็ไม่ทำอะไรเราอืมแต่ต้องระวังนะ ไอ้โจรเนี่ยพยายามสู้ดีอย่าไปสู้มากครับเดี๋ยวโดน อันนี้เป็นแบบการประกาศสงครามแต่กันเนาะโอเค เนี่ยสงบศึกครับผม อาสู้ทีของจะขอจบคลิปแล้วเดี๋ยวหนังผมจะมาเล่าทีหลังเนาะ
แรก
โอเค จริงเกม ผมจะเกิดผมแบบเล่าแบบพูดไปไปหรือฟังไม่เรื่องต้องขอขอโทษด้วยนะครับ แล้วเพื่อใครแบบฟังไม่เรื่องแบบพูดอะไรวะแบบคอมเมนต์ใต้คลิปแต่ผมไปแบบแก้ไขให้โอเค
ขนาดคนข้างๆรู้จริง
ฟังไปเถอะ
มึงแม่งรักคนดูมากกว่าคน
คนดูคือพระเจ้าเซฟจำไว้
กูก็เห็นมึงด่าคนดูทุกวัน
ไม่เคยด่า ไม่เคยด่าคนดู
นะ
เออ
ดูจากหน้าตาก็รู้นะมึง ทีหลังเปิดกล้องเลยเปิดกล้อง
เปิดกล้องไม่เอากล้องแตก ยิงซื้อแพงอยู่ โอเคบุกไปแล้ว บักพวกโจรห้าร้อย บักพวกตะทุนบักถอย เจ้าบ้านมือบ่เอา ทุกใจที่พูดบน อะไร
ต้องทำอะไรวะ แค่เกมอยู่แค่เกมอยู่
เข้าครับ ไอ้เกมตายครับแบบนี้ ซึ่งเกมเนี้ยมันจะมีทหารแบ่งเป็นสามระดับครับผม ไม่สามเป็นสี่ระดับระดับที่หนึ่งคือพวกชาวนาชาวบ้านเนาะ แบบสะทุนได้ถอยเนี่ย ครับผมระดับที่แบบ ระดับที่สองคือแบบพวกเมฐานะขึ้นมานิดนึง
ลาก่อนพี่ฟาร์ม ลาก่อน
เป็นไรมากเลย ว่า <laughs> ตัวระดับที่สามเป็นแบบพวกแบบชั้นดีผมชั้นดีชั้นดีมาก แต่พวกระดับที่สี่เนี่ยเป็นแบบ พอยัง ระดับที่สี่เนี่ยเป็นพวกแบบ เก่งเนี่ยไอ้คือระดับที่สี่เนี่ยผมจ้างมา ดูว่าสง่างามเหลือเกิน โอเคเดี๋ยวจบแค่นี้ผมขอจบคลิปเลยนะ เดี๋ยว part หน้าผมจะแบบพา เดี๋ยวพาเล่นเลยโอเค
มีค่าของงกครับของงก
อืมครับ เออ งั้นก็ขอโอเคอันนึงเนาะ
กดอะไรฮิวให้เลยนะเซิร์ฟ
คิดเลย คุยทำไมวะ ยังคุยอะไร เป็นอันนี้
ก็มีไฟฉายอยู่เอ้ยไม่ใช่ กล้อง มีซอมบี้ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
ดูดีเนาะ โอเค การ looting เนาะมา กดแนวในการใส่ชุดเนาะมา แต่งกับโจรห้าร้อย ผมยังแบบทำยูทูบไม่ค่อยเก่งเนาะผมว่าอธิบายอันนี้ก่อนเนาะ โอเคผมยังไงวันนี้ผมต้องแบบขอแบบจบ ชาแนลไปเพียงนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ
คำว่าคำพูดชัดๆ